สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีครับพ่ออิน
วันนี้เรากำลังจะไป ตัดแว่นใหม่
สายตาสั้นมากกว่าเดิมนะฮะ
ไม่
แล้วทำไมต้องตัดเลยครับ
น้องกาย
ทำอะไร
เหยียบแว่นมามาแตก กรอบพลาสติกด้วยคือ ดูสิแตกแบบนี้
ติดกาวเอานะ
ติดไม่ได้ถ้าน็อตหลุดอะไรอย่างนี้เรายังพอแบบขันน็อตแล้วก็ใช้ต่อได้ใช่ป่ะอะไรอย่างนี้ แต่ว่ากรอบพลาสติกมันแตกอ่ะมันเป็นแบรนด์เนมด้วยนะป๊าป๊ายี่ห้อเฟนดี แต่ว่าต้องเสียเงินอันใหม่ให้มามาแล้วล่ะ
ไม่ต้องใช้ก็ได้มั้ง
ไม่ได้เพราะว่ากลางคืนมาจะตาบอดเลยถึงแม้กลางวันเราจะใส่คอนแทคเลนส์อะไรอย่างนี้นะคะแต่กลาง
ก็ดีแล้วนี่มองไม่ค่อยเห็นเนี่ยดีแล้วนี่
ไม่ได้ ไม่ได้นะมันทำอะไรไม่ได้เลยแล้วคอนแทคเลนส์เนี่ยคือใส่มันก็อำนวยความสะดวกสร้างบุคลิกภาพที่ดีให้เราใช่ป่ะจะใส่นานๆเข้าไปมันก็แบบ
ต้องพักมั่งนะ
ถูกต้องมันมีความเขาเรียกว่าไงมีเชื้อโรคมีอะไรอย่างนี้นะคะ
โอเควันนี้จะพาไปดูร้านตัดแว่นใช่ไหมฮะรีวิวอะฮะ
นี่ร้านคนเขาเป็นร้านแบบ เรียกว่าไงร้านประจำของเรา
ร้านดังร้านดังเลยนะ
ร้านดังที่โอ้เมื่อก่อนนะใครจะตัดแว่นอะไรนะต้องมาที่แถวแถวราชเทวีถนนเพชรบุรีแถวนี้ นะคะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนะ
โอเคไปร้านแว่นกัน
ตอนนี้เราถึงที่ Hollywood International เรียบร้อยแล้วฮะเขาถ่ายหนังเปล่าฮะ
ไม่ใช่
ฮอลลีวูดเนี่ย
ร้านแว่นตา
อ๋อโอเค
อันนี้น่าจะไม่ใช่ทางเข้ามันมีให้กดนิดๆตรงนี้ปะ
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะฮะ
ค่ะ
นี่นะฮะตอนนี้มาดามแอนกำลัง
ลองแว่น
เลือกแว่นนะฮะ
นี่คือเป็นแว่นที่ใส่สบายมากเลยค่ะป๊า
ละฮะโอ้เขาบอกกันว่านะฮะหน้าของมาดามแอนเนี่ยเป็นหน้าที่เข้ากับทุกแว่นได้จริงป่ะฮะ
เอาจริงๆ
ฮะ
ปกติหน้าเรียวกว่านี้แต่ว่าช่วงนี้ บวมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบอาจจะแบบดูอืดๆนิดนึงค่ะแต่ว่าปกติเราเป็นคนหน้าเรียวรูปไข่อะไรเงี้ยค่ะมีคางเพราะฉะนั้น
อ๋อค่ะ อ๋อไข่เจียวหรือไข่ดาวฮะฮะ
คือมัน ไข่กลมๆ
อ๋อไข่กลมๆ
ไข่ไก่ฟองๆ
โอเคโอเค
เพราะฉะนั้นก็จะแบบใส่แว่นได้หลายทรงอะไรประมาณนี้ค่ะตอนนี้เรากำลังเลือกทรงแว่น
อ๋อ อันนี้เลือกอันนี้ยี่ห้ออะไรฮะอันนี้ยี่ห้ออะไร
วอฟโวค่ะ
เหรอมันดียังไง
ข้อดีคุณสมบัติคืออะไรรู้ป่ะป้าดูสิ
เอามาอ๋อนี่อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูหักครับมาดามแอนฮะ
ไม่หักแล้วเขาบอกว่ามันสามารถดัดตามรูปเราได้เลยนะคะ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยดูหักดูหักใจเย็น
ไม่หักไม่หัก
โอ้ยแสดงว่ามันไม่ใช่มันเป็นโลหะแบบไหนนะอย่างงี้
เป็นไทเทเนียมเกรดแบบ
โอ้ไทเทเนียมเหรอฮะ
surgery
แปลว่าอะไรฮะ
เกรดแบบเอาผ่าตัดไปฝังในร่างกายเราอย่างนั้นนะคะ
เหรอโอ
นึกออกว่าอย่างบางคน้ผ่าตัดที่ต้องแบบว่าดามเหล็กในร่างกายอะไรประมาณนี้เขาก็จะใช้เหล็กประเภทนี้แหละ
อืม ค่ะ โอ้เนี่ยมันเบามากอ่ะดูดูนะฮะ
ซึ่งมันมีน้ำหนักเบาที่สำคัญเห็นแว่นปะป๊า
พอเบามันก็จะสบายนะฮะใส่สบาย
ถึงแม้มันจะดูหุบแบบนี้ปกติถ้าเป็นแว่นอื่นๆเราต้องมาให้ร้านดัดเพื่อให้มันพอดีกับหน้าเราอะไรเงี้ยแต่เนี้ยคือมันสามารถแบบ
ค่ะ อ๋อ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 พอดีอ่ะแต่นี่มันไงฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างนี้ได้เลยเหรอ
อย่างเงี้ยได้ค่ะซึ่งพอมันหุบแล้วเวลาเราใส่ไปเราก็จะไม่รู้สึกว่ามันบีบหน้า
อ๋อ
อะไรแบบนี้
โอเคเลยโอ
และที่สำคัญ
้
มันแก้ปัญหาน้องกายเหยียบได้
จริงเหรอฮะอ๋อ
<laughs> เพราะว่ามันไม่หัก
นี่เอาใบนั้นมาดูนิดหนึ่งเอาไปดูนิดหนึ่งอ่ะ
เนี่ยค่ะ OVVO นะคะเขาบอกว่า
นี่นะคะเขาก็อุ้ยดูที่เขาเอาแว่นขึงอ่ะน้ำหนัก45นะเนี่ย
ถูกต้อง
มัดกันอย่างนี้ไม่หักเลยฮะ
ไม่แหกนะคะ แล้วก็เป็นแว่นนำเข้าจากอเมริกาค่ะ
อู้เหนียวมากเลย เออ
Surgical Steel นะคะทำมาจาก
โอ้ ไม่แพ้ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนัง
เหล็กไทเทเนียมเหล็กไทเทเนียมหลายคนอาจจะไม่คุ้นคือเหล็กที่เอาไว้ใช้ทำเครื่องบินอะ
อืม
เครื่องบินเราต้องน้ำหนักเบาถูกปะ
อ๋อ ไทเทเนียมนี่ไงวงนักร้องไงไทเทเนียม
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่คนอันเหรออ๋อ
แล้วแว่น OVVO เนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
handmade นะคะ
handmade อ๋อนี่ไม่ใช่เครื่องจักรนะใช้เป็นนี่ใช้มือคนนะฮะ
ใช่ค่ะทำมาทีละชิ้นทีละชิ้นผลิตในสหภาพยุโรปประเทศโปแลนด์
โอ้
เป็นไง เพราะฉะนั้น
เฮ้ยมันเก๋มากนะฮะ
เราจะแก้ปัญหาแล้วว่าเราจะ
เออ
เอาอันนี้แหละ
ไงฮะ เออเออ
ทนทานดีนี่นอกจากอันนี้แว่นสายตาเมื่อกี้ที่ลองดูแว่นสายตาใช่ปะ
อ่ามีหลายแบบมีหลายแบบอ่ะใครว่าสวยอันแบบไหนบ้างอ่ะ
มีแว่นกันแดดอ๋อเก๋ไหมคะ
เฮ้ยใส่แล้วดูดีฮะเออ
ดูดีดูเลิศเดี๋ยวเราซื้อไป2 อันเลย
<laughs> อืม
อันนี้ก็จะเหลี่ยมๆหน่อยแบบแฟชั่นแฟชั่นเลย ป้าลองได้นะคะ
มีของผู้ชายด้วยนะคะนี่
ใช่
อันนี้ทรงเป็นแบบ สวยฮะ หรือว่าจะเป็นแบบนี้อันนี้เคยมีแบบอย่างนี้อยู่แล้ว
คล้ายๆอันเก่าอันนี้
อ่าใช่
แต่เป็นไงป๊าป๊าใส่แล้วรู้สึกไง
เบาสบายฮะแล้วใส่แล้วรู้สึกเบาสบาย
เนาะมันไม่บีบหน้าเนาะแล้วก็แบบแอนว่ามัน flexible ได้สำหรับทุกคน
แล้วก็รู้สึกหล่อขึ้น 58.957% อืม
<laughs> ดีนะ
<laughs> แต่กำลังเลือกอยู่ยังตัดสินใจไม่ได้ระหว่างสองอันนี้
ดีนะ กล้องมันกันสั่นนะไม่งั้นนะมือถือมันจะเขย่าเขย่า
อ๋อมือถือมือสั่นเลยเหรอฮะแค่พูดแค่นี้ถึงกับมือสั่นเลยเหรอฮะ ใครว่าสวยกว่ากันใส่ดู
ใครชอบอันไหนอันนี้เบอร์1
อันนี้เบอร์หนึ่งนะ
อันนี้ทรงจะแบบ
อันนี้ข้อดีคือว่า เขาเรียกว่ายังไม่เคยมีทรงนี้
ใช่
แล้วก็สีมันก็สวยนะฮะสีมันดูแบบ
อ่าฮะ แต่มันเหมือนมดเอ็กเลยว่ะ
เอ้าเหรอ หมดเอกเลยเหรอ อ่ะอันนี้เป็นทรงอันนี้จริงๆพ่ออินชอบใส่ทรงแบบนี้เพราะว่า เจอเขาเรียกว่า
มันเห็นคิ้วเห็นหน้าผากเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อะไรอย่างนี้มันก็จะดูหน้ามันจะยาวกว่า
แต่มันคล้ายอันเก่าอ่ะ
แต่มันคนละสีนะ
อันอีกอันเก่ามันสีฟ้าๆเนาะ
คนละสีนะ ยังตัดสินใจไม่ได้
เฮ้ยหล่อทั้งคู่อ่ะ
กำลังวัดจุด
หล่อทั้งคู่อ่ะ
ทศนิยมอยู่นิดว่าเฮ้ยมันทางนี้
เดี๋ยวขอไปอ้วกแป๊บนึง
ยังไง
<laughs> สรุปว่า
ผมบอกว่าน่าจะได้ตัวนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
คือใส่แล้วมันเบาจริงๆคือมันเบามาก
คือหนึ่ง มันไม่เป็นเลนส์ประหลอดเรา
ใช่
concern เรื่องการดูแลรักษาด้วยเนาะ
ก็จะอยู่อายุยาวนานกว่า
ใช่ค่ะแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะสีแล้วก็รูปทรงที่
เมื่อกี้เลือกอีกตัวหนึ่งเขาบอกว่าเอ้ยแต่ตัวนี้แบบมันจะดูแบบสบายกว่าแบบไม่เขาเรียกอะไรมันไม่วัยรุ่นเกินไป
ตลอด อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ใส่ได้ยาวๆไม่แบบแฟชั่นหวือหวาอะไรประมาณนี้นะ
เอามาได้อย่างเดี๋ยวดูมา อ่ะเดี๋ยวนะ ตอนแรกมาแว่นสายตาแต่ว่า
เปลี่ยนใจเพราะว่าที่นี่เขาเป็นร้านแว่นใช่ปะเขาซ่อมให้เราได
เปลี่ยนใจอ๋อ อ๋อมั้นเลยกลับไปใช้ได้นะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราตกลงเลือกยี่ห้อ
เออถูกต้อง
อะไรแล้วนะคะ OVVO แล้วนะคะทำไมครับ
OVVO ค่ะ เพราะว่าหนึ่งนี่ดูตามโบชัวเลยเขาบอกว่าเบากว่าทนกว่าคุณภาพสูง
อ่ะเดี๋ยว ตัดสินใจละ โอ้ยนี่เขาตัดแว่นอย่างนี้
เออ ถูกค่ะแล้วก็เมื่อกี้เราดูคลิปคลิปหนึ่งที่ร้านเปิดให้ดูอ่ะ
ค่ะ
สามารถเอาแว่นมาลากเครื่องบินได้เลยค่ะเดี๋ยว
โอ้โหมันทนทานขนาดนั้นนะฮะ
เราแปะคลิปให้ดูด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างเงี้ยเมื่อกี้แก้นิดนึงป๊าป๊าบอกว่ารับน้ำหนักได้45กิโลใช่ป่ะจริงๆ 45 ปอนด์นะคะ
อ๋อโอเค 45 ปอนด์นะฮะ เขาเป็นแบรนด์ US ที่ผลิตอยู่ในสหภาพยุโรปนะครับโปแลนด์นะฮะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็แบบโอ้โหมั่นใจได้เลยประมาณ
ตอนนี้มีนักเทนนิสชื่อดังมาออกแบบกับเขาด้วยแล้วนะฮะ
มาร่วมออกแบบด้วยคุณแคโรไลน์นะคะ
ซึ่งโอ้โหเฮ้ยพอเรามาดูมาใส่จริงนะจะบอกว่าเฮ้ยมันแตกต่าง
ถูกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะแว่นเวลาเราจะหาซื้ออันนึงเนี่ย
ค่ะ
คือเราต้องดูว่ามันน้ำหนักเบากระชับหน้าโดยที่เราใส่แล้วเราต้องรู้สึกไม่อึดอัดอะไรเงี้ยค่ะเนาะอันนั้นคือเป็นเหตุผลหลักเลยแล้วก็เหตุผลที่เลือก
อ๋อ
OVVO เนี่ยก็คือหนึ่งเมื่อกี้เรามาลองดูแล้วอย่างที่ตอนแรกเรามาเกริ่นด้วยการว่าเราจะมาตัดแว่นสายตาใช่ปะคือแบบแว่นสายตาเขาเยอะมากเพราะว่าคนส่วนใหญ่อะมันก็ค่อนข้างมีปัญหาสายตาในปัจจุบันเนาะอะไรเงี้ยใส่แว่นเอ๊ะทำงานหน้าคอมนู่นนั่นนี่เยอะอะไรประมาณนี้นะคะก็ลองมาดูได้สำหรับคนที่มีปัญหาสายตา
ได้ค่ะเขามี Facebook นะฮะนี่ขึ้นอันนี้ว่าไป
ใช่ ซึ่งร้านบริษัทร้านฮอลลีวูดที่เรามาเนี่ยเขาเป็นตัวแทนนำเข้าเลยนะ
นำเข้าอ๋อโอเค
อ่านะคะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีเกมไปเล่นกันด้วยฮะ
ใช
ไป่แจกแว่นตา OVVO เนี่ยนะคะก็ที่
OVVO ใน
OVVO เนี่ยนะคะที่ในเพจ
เพจ
2 Madames นะฮะใครอยากเล่นนะฮะอยากได้นะฮะอยากลองมาใส่นะฮะก็
ทูมาดามนะคะก็ถ้าใครอยากเล่นก็ ใช่แอบกระซิบนิดนึง
มาเล่นเกมกัน
แอบกระซิบนิดนึงถ้าใครบอกว่า มาจากเพจทูมาดามนะคะ
ได้รับส่วนลดเลยนะฮะโอเค
ได้รับส่วนลดด้วยนะคะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ละกันเนาะ
ได้นะคะก็ต้องมาติดต่อที่นี่นะฮะที่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่ามีจำหน่ายตามห้างด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องเช็คกับ Facebook อีกทีหนึ่งแล้วกันนะถามเขาอีกทีหนึ่งนะคะว่าที่ไหนนะ
ร้านดังๆชั้นนำใช่ค่ะ
ตอนนี้ในมือของแม่แอนนี่คือ จะมีอันที่จะแจกจริงแล้วนะฮะนี่นะฮะ
แว่น ที่จะแจกนะคะไปร่วมสนุกได้ในเพจทูมาดามนะคะใน Facebook นะคะ
ชูมาดามนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้ข้างล่างด้วยแล้วกันนะ
ต้องเดี๋ยวเราใส่ให้ดูอันนี้เป็นทรงที่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะเราเลือกทรงที่แบบเนิร์ดๆหน่อยเพื่อให้แบบว่าเป็นกลางๆใส่ให้ดู
นี่ มันเบามากจริงๆนะฮะ อ๋อ ครับ
คือพอใส่แว่นกันแดดเขาเราไม่อยากถอดเลย
โอ้โหขนาดนั้น
นี่
สามารถทำได้ทั้งสายตาแว่นสายตาและ
และ แว่นกันแดด
แว่นกันแดดนะคะก็เลือกได้ก็สามารถมาที่ร้านฮอลลีวูดได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แฟนๆก็เมื่อกี้เขาบอกว่าได้ลดสูงสุดถึง
25% ด้วยถ้าใครแบบว่าเกิดพลาดรางวัลแล้วแบบอยากได้แว่น
25% นะฮะ อยากมา
OVVO รุ่นนี้นะคะ
ก็มาได้ที่ราชเทวีนะคะ
ร้านฮอลลีวูดนะคะสี่แยกราชเทวี ลด 25% ไปเลย
นะคะ นี่แต่ว่าไปร่วมสนุกกันก่อนนี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
กติกาเดี๋ยวง่ายๆไปติดตามที่เพจ2Madames เที่ยวและไลฟ์สไตล์
แบบครอบครัว
นะคะแบบครอบครัวนะคะอ่ะ โอเคอ่ะงั้นวันนี้ลากันไปก่อนดีกว่านะคะอ่ะบ๊ายบายค่ะ
เป็นไงชอบไหม
สุดยอด
<laughs> เดี๋ยวใส่ตลอดเลยใส่เดินออกจากร้านไปเลย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย